ตัวนี้นะเดี๋ยวดูสเต็ปซ่อมเอาพุทพังนะเดี๋ยวออนไฟ แรงไฟพวกนี้หายครบนะไฟใหญ่ไฟหลักไฟย่อย พาเกต นะ ต้องมีอย่างเงี้ยทุกขานะเนี่ยให้มันทุกขา ฝั่งนึงมันจะยักๆหน่อยนะเพราะว่ากราวมันใช้กราวอันนี้ถ้าจับสี่เหลี่ยมต้องจับกราวตรงนู้นนะ แบบนี้แล้วเดี๋ยวเตรียมเอาพูดมาใส่ อันนี้เดี๋ยวใส่2ตัวก่อนทดลอง ออนเครื่อง <coughs> โอเคนู่นออกแล้ว ตอนนี้ก็ มาใส่ครบนะมาฟังเสียงกัน อันนี้หลังจากใส่อาวุธแล้วก็เดี๋ยวลอง เครื่องออนได้แล้วนะลองเสียง นะสำหรับคนที่ฝึกซ้อมแนวก็ดูตามนี้นะเน้นวัดรูปคลื่นให้ได้ก่อนนะ เดี๋ยวเจอกันคลิปงานต่อไป ดีอีกตัวนะวันนี้คืนชิ้นงานซ่อมKARSTADT นะ เสร็จพักใจไฟพังมานะ ฟังเลย พักใจไฟพังเอาพุทพังแน่นอนนะไดก็พังตามเพราะนั้น เดี๋ยวเราปลดของเสียก่อนนะ เดี๋ยวเฟสตรงได ตายแน่นอนนะจะเปลี่ยนให้หมดนะถอดออกมาก่อนเลย นี่ ถอดออกทิ้งได้เลยนี่ไม่ต้องวัด จัดใหม่ไดวางลงใหม่หมดเลยนะทำเริ่มต้นกระบวนการขึ้นมาใหม่ แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวไปถอดออกก่อนนะใช้เวลานิดนึง คลิปไปดูสั้นๆนะเดี๋ยวคลิปเต็ม ตามไปใน YouTube นะลงใน YouTube นะ <coughs> นี่ก็สังเกตจะ ดำนะ ก็ช็อตไหมเยอะ พุท พัง หงหักอยู่ปล่อยไว้ก่อนนะเดี๋ยวจัดการปลั๊กไฟก่อน นะ ปลด ทำได้นะเดี๋ยวค่อยมาไล่เรื่องความถี่ที่หลัง นะ <coughs> ความถี่น้อยก็พังมากก็พังนะเป็นได้หลายอย่างนะหรือว่าเอาพุทพังก็ทำนี่พัง เดี๋ยวไล่ไปท่อนละท่อนละท่อนนะ ใจเย็นค่อยเปลี่ยนพวกนี้ไปก่อนนะ คนที่ชื่นชอบดูแนวงานซ่อมก็เอาไว้ดูได้ส่วนหนึ่งไว้ลูกค้าดูด้วยนะ จะลุยงานกันต่อ ก็เดี๋ยวเตรียมลูกคลื่นนะลองปึ๊บนะเครื่องต้องค่อยๆออนมานะเห็นไหมมาแล้ว คลื่น ดูดีนะบางทีวัดมาแล้วมันเสียแบบสวิตช์มาทรานซิสเตอร์ใดก็เปลี่ยนซะนะ ให้เรียบร้อย สำหรับคนที่อยากศึกษาอยากทำเองนะ ไม่เป็นก็ศึกษานะ ที่บ้านก็มีนี่ปวชปี2แล้วเทคนิคนะฝึกมาตั้งแต่ป.6 นะ ก็ค่อยทำไปเรื่อยก็เป็นไปเองนะ ส่วนข้อมูลต่างๆเดี๋ยวเจอกันในกลุ่มห้องเรียนนะหน้าเฟซนะ จัดการครับปลั๊กไฟเรียบร้อยหมดแล้วนะลองออนเครื่องดู ปึ๊บ ได้ไหมเอ่ย โอ้เปิดสวิตช์ไฟผิดอัน อันนี้ มาแล้วความถี่ นะ ทีนี้ต่อแล้ว 127K นะ ก็ เป็นอันเสร็จสิ้นแนวทางซ่อมเจ้าคดีตัวนี้เนาะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าอันต่อไปนะ งานซ่อมก็จะเหมือนกันหมดแหละนะในมาวัดบ้านๆ